สหมงคลฟิล์มกลางแปลงครั้งที่ 3 กลับมาแล้ว ชวนทุกคนส่งท้ายหน้าหนาวปีนี้ ไปกับการดูหนังฟีลดี ในเทศกาลหนังกลางแปลง ขนขบวนหนังไทยและเทศมาให้ชมกันฟรีๆ 9 คืน 9 เรื่อง ในงานเกษตรแฟร์ 2568 ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม ถึง 8 กุมภาพันธ์นี้ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาดูกัน วันแรก 31 มกรารักแห่งสยาม เรื่องราวแสนอบอุ่นเริ่มขึ้น เมื่อสายลมหนาวแห่งฤดูกาลโชยพัดมาณที่แห่งนี้ หนังที่จะทำให้คุณรู้ซึ้งว่า ความรักสำคัญต่อชีวิตแค่ไหน และจะมีชีวิตอยู่เพื่อความรักได้อย่างไร 1 กุมภา Now You See Me 2 เมื่อกลุ่มจตุรอาชากลับมารวมทีมอีกครั้ง เพื่อปฏิบัติภารกิจลวงโลกครั้งใหม่ ยิ่งใหญ่เกินคาดเดา และศัตรูใหม่ที่ไม่ใช่คนธรรมดา 2 กุมภาจากเค้าโครงเรื่องจริง สู่ภาพยนตร์สุดหลอน ที่จะพาทุกคนสยองไปกับที่สุดแห่งนิยามคำว่า เฮี้ยน 3 กุมภา The Child เทพบุตรล่านรก นักล่าผู้ไม่เคยพลาดเป้าแม้แต่ครั้งเดียว ทุกครั้งที่เขาออกล่า นั่นคือเวลาที่นรกมาเยือน รอยยิ้มที่ฉาบไปด้วยความเหี้ยม คือสัญญาณแห่งความตายที่เหยื่อไม่มีวันรอด 4 กุมภา LowSeason สุขสันต์วันโสด เมื่อความโสดเข้า ความเหงาแทรก เคมีแปลกๆ ก็เริ่มก่อตัว พบกับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่จะพาทุกคนแบกรักไปพักใจ พร้อมเหล่าคนพังแห่งปี 5 กุมภามหากระจายไปกับแยมยโสธร เรื่องรักสุดป่วนในบรรยากาศบ้านนาของหนุ่มสาวสองคู่ เมื่อโดนกีดกันให้แยกกันไกลถึงบางกอก แต่พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มีหรือจะเจอแบบธรรมดา รับรองว่าฮาจนกรามค้าง 6 กุมภาพบกับขุนพันสาม เมื่อใดไร้ซึ่งอาคม ศรัทธาเสื่อม ยุติธรรมสลาย แผ่นดินลุกเป็นไฟ ถึงเวลาแห่งการพิพากษา ที่สุดแห่งความมันของภาพยนตร์ไทยไตรภาค หรือถึงเวลาแล้วที่ครั้งนี้ มือปราบหนังเหนียวอย่างขุนพันธ์จะกลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเอง 7 กุมภาอาปัด เมื่อความหลงครอบงำผู้ใด ความมืดมิดย่อมมี เตรียมรับมือกับเหตุการณ์ลึกลับที่ถูกปกปิดไว้ภายในวัด ทั้งเรื่องราวความสัมพันธ์ของสีกากับพระ และการทวงคืนชีวิต กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตามสยอง 8 กุมภากระทืบความมันไปกับ The Beekeeper นรกเรียกพ่อ ภาพยนตร์แอคชั่นเข้มข้น เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลายเป็นเป้าหมายเดียวของเขาศึกทลายซ่องสุมแก๊งชั่วจึงได้เริ่มต้นขึ้น และนี่คือหนัง 9 เรื่องที่จะฉายในงานสหมงคลฟิล์มกลางแปลงครั้งที่ 3 รักใครชอบใคร ก็อย่าลืมชวนมาดูหนังด้วยกันนะ